สวัสดีค่ะทุกคนช่องยายมุยไอซ์แลนด์ชาแนลนะคะวันนี้ยายมุ้ยจะเอาของขวัญมาให้เพื่อนที่มอเตอร์สบยค่ะดูบ้านช่องของเขานะคะในถนนดูถนนแถวนี้มีแต่บ้านหลังเดียวค่ะใกล้จะถึงบ้านสมเอาหลีแล้วลค่ะสมอาหรืใกล้ชื่อสมอาหลีคนที่ยายจะเอาของขวัญมาให้ชื่อสมอาหลีเขบเป็นอาจารย์สอนขับรถค่ะ โอเคถึงบ้านเกนแล้วค่ะเดี๋ยวยายจะให้แฟนยายเดินเข้าไปยายจะถ่ายวีดีโอมาเยทักกินสิล่ะยัสวัสดีครับ<อ> <laughs> ารดติง้งล่ะ เออเบงเดอพี S <S <ess> ่น <S ess> ้องหิมะอยู่บนบ้านคนมาหาเพื่อนยึฮึฮึฮยฮึฮยฮึฮ่ฮึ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 าึเฮมาึฮึฮึฮึหึฮึฮฮ

chào anh youtube chào youtube suna hebna stand suna stand hebna uh, thailand say uh, no, ya okay. yeah okay <laughs> stand right court. No. <laughs> yeah la yeah. hello hello everyone có บ้านเขาหลังใหญ่ใหญ่ยห็นไหมใหญ่ก็ล้อเล่นกะแกว่าแกเป็นสันตะคดบ้านเขา,า,น,เขานี่ก็หลังบ้านแกขออนุญาตแกแล้วแกบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลย <laughs> บ้านบ้านคุณเอ้ แต่และหลังไม่เหมือนกันตรงนี้เขาเป็นอยู่บ้านเป็นหลังคนมีตังเนาะอยู่บ้านเป็นหลังอยู่บ้านเป็นหลังดูหลังบ้านแกสิหลังบ้านแกซีมีแต่หิบมะหิบมะเต็มไปหมดเลยอย่าเห็นไหมคะตรงข้างหลังบ้านเขาอา ทำห้องปลูกผักได้นั่นนะ่ะมีห้องปลูกผักได้อยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะเอ้ยมีตีมะเลยเต็มไ,ไปหมดออโอเคค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามห้ามยายมุ้ยไอเซลนชนเนลค่ะบ๊ายบาย